สวัสดีครับ อยู่กับช่องเดอะเกมเมอร์กันนะครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินของผมนะครับทุกคน และอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ทุย ไม่ใช่ ไม่ใช่ วันนี้ผมจะมารีวิวสกินนะครับทุกคน นี่สกินของผมเปลี่ยนไป เห็นไหมทุกคน เห็นข้อมือข้างขวาใช่ไหมครับทุกคน มันเรืองแสง มันไม่ใช่ LED เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่นะครับทุกคน สวยมาก นี่ มีข้างหลังด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ทุกคน สวยมาก มันจะมีทั้งผ้าคลุมไหล่ แล้วก็ มันจะเหมือนกับว่าเป็นปีกอะไรก็ไม่รู้อะครับทุกคน มันตกแต่งไว้เฉยๆ แต่ว่าทุกคนจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอผมมีหงอกด้วย แบบมันคือหงอกของ warden แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่า เสื้อของ warden อยู่ยังไงของผม นี่ทุกคน อันนี้ผมใส่แจ็คเก็ตคลุมไว้นะครับทุกคน เพื่อแบบว่าความหล่อเท่นะครับทุกคน ข้างในทุกคนอาจจะเห็นมันเรืองแสงใช่ไหมครับทุกคน ถ้าใครสังเกตดีๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่เครื่องหมายไว้ให้ดูนะครับทุกคน จะเป็นลูกศรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ดูทุกคนดูดีๆ เมื่อกี้ผมโฟกัสให้ดูแล้วนะครับทุกคน นี่แหละสกินของผมมีเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ของผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้เป็นแค่การรีวิวสกินนะครับทุกคน มันเป็นแค่การรีวิวสกินหรอก มันก็ไม่มีอะไรหรอก บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้ ฮู้ บ๊ายบาย